อ้ายว่าแล้วเราก็คบกันมาโดนแล้วเดะตั้งแต่ข้อยเป็นสาวจนใหญ่ปานนี้ คบกันมาก็ถือว่าโดนเติบ หมู่ข้อยก็ถามว่าเป็นหยังข้อยคือบ่พาเจ้าไปให้หมู่ข้อยเห็นจักเทื่อ เจ้านี่สิลอกคราบให้ข้อยได้บ่เฮ็ดให้หมู่ข้อยเห็นว่าเออผัวกูนี่ก็หล่อเด้อบ่ได้ขี้ร้ายหยังจั่งซี้แหม เจ้าเฮ็ดให้ได้บ่อันนี้จักแม่นหยังมื้อมื้อบ่ออกจากเรือนจากซาน
เอ้า กูบ่เลยหรอกครับเนาะ
เอ้าเจ้าก็ท่าลอกคราบให้คนอื่นเขาเห็นแหน่ว่าเจ้าหล่อส่ำใดให้เขารู้แหน่ว่าเออผัวข้อยก็หล่อคือกันอันนี้จักแม่นหยังเว้ยบอกเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด เจ้า
บ่แม่นงูสิงเนาะ เราขาบได้
เออ เอาคักๆซะ บ่แม่นงูสิงหั้นเอาคักๆโลด ฮึ งึด <laughs> คันเจ้าลอกบ่ได้นั่นเจ้าก็ถอดออกได้บ่นี่ฮึ
โอ้ย
ถอดดู บ่
ขอกันได้หัวคนเนี่ย
นี่แหมถอดออกแหน่หม้องเดียวหามันรอมีบ่นี่
บ่มีดอก
เอ้า
หัวคน
ห่วยถ้าเธอถอดออกแล้วมันรอหั่นดิเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด เจ้า
ขอกันได้
เป็นหยังคือสิถอดบ่ได้
เอา แล้วมาหัว
เป็นหยังมันสิถอดบ่ได้เจ้าให้ข้อยเฮ็ดเบิ่งดูอ้ายให้ข้อยเฮ็ดเบิ่งดู
ขอแก้วมาออก
มันสิออกแน่ๆเลยอ้าย อ้ายถอดออกเถาะถอดออก
โอ้ย แล้วมากูขอกูไหนขอกูไหน
เป็นหยัง
หน้ากูไม่รออยู่แล้ว
หน้าเจ้ามันรออยู่แล้ว
เลิกกัน
เลิกกันอ้าย บ่เลิกบ่ได้บ่ เฮ้ยบักห่ามึงจะเป็นไผสิเอามึงเนาะหลอกก็บ่หลอกบ่ได้ บอกเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด จะเป็นบ่ให้ไผเห็นความร้องคัก บักผู้รอไง ฮึ
เลิกขับกันได้
โอ้ย เอาเจ้าก็ลอกแน่เห็นมาก็เลย
กูว่าแม่งูสวนเนาะ
มือ เดี๋ยวว้าวว้าวให้แม่อีกจักหน่อยกัน